หวานเกิน เดี๋ยวมดขึ้น เดี๋ยวมดขึ้น เดี๋ยวมุดเข้าอีกลำบากไปอีกแล้วไปจะกินเบียร์แล้ว
พี่น้อย
ครับ
คุยไม่รู้เรื่องนะกับตรงนี้
เดี๋ยวผมจับให้
เลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย
ปลาโอไหม
ใช่เหรอพี่
อินซี
เออสวยแล้ว เอาพันอยู่ที่
ปลาโอ
โอ้อินซีอินซีอินซีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เรียงไว้ก่อนเรียงไว้ก่อน นี่นี่จับให้จับให้จับให้
มาพี่มาไปแล้วพี่พี่พี่
แหม
อืมเท
จำไว้นะอย่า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 ใช้ขอเฉาะ
ตกเองจับเอง
ชงเองถ่ายเองจับเองทุกอย่างสีชมพูครับ
เตรียมพูอีกแล้วครับ
เอ่อตอนนี้ฮะเขาบอกว่าเมื่อกี้พูดหยกหยกๆสีอะไรก็กินเผลอแป๊บเดียวครับมาหยิบสีชมพูใช้กันครับ
ครับ
พี่เขามีความหลังกับสีชมพูครับ ตกปลาด้วยความรักนะฮะนี่ฮะ ตัวเดียวฮะเน้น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 เลยนะฮะ
ตกปลาต้องมีความรักครับ
เข้าไปเลย โอ้โห ครับ ACC ฮะ รุ่น VALLIANT นะฮะ ตัวนี้เลยครับ เบรกแน่นไหมพี่
แน่นดีครับ
ใส่ทีเรียบร้อยนะพี่
ครับ